อยากจะอวยความยินดีกับทาง KARMART เป็นไงบ้าง
ได้ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับ KARMART นะคะ ครบรอบ 15 ปีค่ะ ยิ่งใหญ่มากจริงๆต้องบอกเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ
อือฮะ
KARMART ด้วยค่ะ ก็ขอให้มีปีต่อๆไปที่แข็งแรงค่ะ
จริงๆ KARMART มันเป็นศูนย์รวมของ beauty ทั้งหลายเนอะใช่มันมีครบทุกสิ่งอย่างเลยนะ
ค่ะ ความสวยความงามทุกอย่างใช่ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะได้เห็นโชว์ได้เห็นความหลากหลายของแต่ละแบรนด์ด้วยค่ะ ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ในวันนี้ค่ะ
อย่างตัวแพนเองช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะ Time ผ่านเวลาตาย
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
<laughs>
ตอนนี้เดือดทุกคิวนี่พี่บอยมาด้วยเลยบอกว่าโอ้โหเราเป็นถ่ายไปแล้วก็
เออ
on ไป แต่ว่าก็จะมาพร้อมคุณภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันแน่นอนค่ะ
อืม
ก็ยังถ่ายทำกันอยู่ค่ะ ก็ตอนนี้ on พร้อมกัน2เรื่องคือ Time หมุนเวลาตายแล้วก็เฒ่ากระดังงา
ใช่ครับ อ่าฮะเออใช่ใช่มาพร้อมมาสองเรื่องทีเดียวเลย
ค่ะ พร้อมกัน2 เรื่องเลยค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็สามารถรับชมได้ค่ะ
มันชุดเวลาชนกันไม่แพนหรือไม่ชนกันหรือต่อ
คนละวันค่ะคนละวันกันเท่า
คนละวัน
Time เนี่ยวันศุกร์
อืม
ตอน4 ทุ่มกว่า หรือว่าจะไปดูย้อนหลังได้ที่แอป True ID ค่ะ ส่วนเฒ่ากระดังงาเนี่ยมาเสาร์อาทิตย์ในช่อง Workpoint ก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ค่ะ
แต่กระแสมาแรงทั้งคู่เลยนะทั้งสองเรื่องเลยนะทั้งเรื่องไทม์
ก็เป็น 2 เรื่องที่คนละแนวเลยค่ะ
เนี่ยก็เลยเนี่ย
ใช่แล้วเราก็ใช้เวลาทำงานกันมาเฒ่ากระดังงาจบก่อน
อืม อืม
แต่ว่า Time เนี่ยตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ด้วยค่ะ
Time ยังไม่จบเลยถ่ายไป on ไปเลยตอนนี้
ยังไม่จบเลยค่ะเดือดทุกคิวแต่สนุกมากค่ะ
อยู่เออ
ก็เป็นคนละแนว ก็เป็นแนวใหม่ที่มีโอกาสได้ทำงาน
อืม
production ใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะถูกใจคุณผู้ชม เพราะมันเป็นแนวแบบแฟนตาซีฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อย่างเรื่อง Time มีกระแสชื่นชมแพ้มากแพนมากในเรื่องของการแสดงอะไรเงี้ย
Time ค่อนข้างมี feedback ที่ดีมากค่ะเพราะว่าเป็นแนวใหม่ที่แพนไม่เคยเล่นแบบนี้เหมือนกัน
มากอะฮะ
แล้วก็ด้วยบทประพันธ์ที่มีอะค่ะ
อืม
แล้วก็มาปรับเป็นบทละคร ซึ่งก็เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกหลายคนกลัวว่าดูแล้วจะงงอย่างพอไปดูจริงๆก็ไม่งงก็เข้าใจ
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนอย่างที่พี่ชอตบอกว่าถ้าอ่านเรื่องอาจจะแบบการทำงานมันยากแน่นอน แต่ว่าจะย่อยให้ง่ายที่สุดสำหรับคนที่ดูอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็สามารถมาติดตามดูได้ย้อนหลังได้
หลายคนชมเวลาเข้าคู่กับบอยปกรณ์แบบโอ้โหแบบรับ
ค่ะ
รับส่งใด
ถึง รับส่งกันถึง
เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่บอยแบบเต็มๆเหมือนกันซึ่งก็ซีนอารมณ์เยอะมาก
ตัวแล้ว ซีนอารมณ์อ่ะ
แล้วก็ซีน dark ๆต้องยิงกันฆ่ากันอะไรก็มากมายอะไรเงี้ยค่ะ
ซีน
ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาร่วมงานกันซึ่งเรียกว่าทำงานกันเป็นทีมดีกว่า
อืม
ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคนค่ะ
อืม ก็หลายกระแสชื่นชมมาเรา fulfill มากขนาดไหน
ชื่นใจค่ะ ชื่นใจเพราะว่าเราก็เหมือนกับคนทำงานเราก็อยากทำอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มันก็เหมือนได้พัฒนาตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วด้วยบทที่มีความยาก
อ่าฮะ อืม
ทุกคนก็พยายาม
เออ
ทำงานของตัวเองกันอย่างเต็มที่ แล้วก็ได้เจอพี่ๆนักแสดงที่มีความสามารถเนาะทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ผู้กำกับทีมงานทุกคนก็รู้สึกว่าเราดีใจที่มีโอกาสได้ทำชิ้นงานที่ดี
นอกจากกระแสละครมาดีแล้วปีนี้
ค่ะ
เรื่องธุรกิจของแพนก็ปังไม่หยุดเหมือนกันไปต่อยังไม่
ปีนี้
ๆขยาย
หยุดยั้งเออ
ไปต่อค่ะ
ธุรกิจสุดๆ
เออไปต่อ
ไปต่อ
กี่สาขา
ยังไม่หยุด
ค่ะ
แล้วคะ
ยั้ง
ไปต่อค่ะ ก็ไป collab แบรนด์กับน้องๆที่เชียงใหม่
อ่
เออ
ชื่อแบรนด์ตลอนค่ะ
า
ก็เป็นอะไรที่เราเดินทางไปบ่อยอยู่แล้ว
อืม
ชอบใส่เสื้อผ้าที่ดูเรียบง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็เลยคิดว่าแล้วเราก็เป็นคนชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ซื้อเขาจนแบบ จนต้องมาขอ collab กันว่าขอมาทำร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆ ก็ชื่อแบรนด์ตลอนค่ะอยู่ที่เชียงใหม่ แต่ว่าตอนนี้มีสาขามาอยู่ที่กรุงเทพและที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เดอะมาร์เก็ตเผื่อว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากลองอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาดูได้
อื
ค่ะ
มอืม
สนใจไหมคะ
ใส่ได้ไหมคะ
การไป collab กันนี้เรา
บอกมาได้ free size ค่ะ
ต้องคุยกันยังไงให้เผื่อถึงเพื่อจะให้เข้ากัน merge กันระหว่างสองฝั่งอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วน้องๆก็เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าไงดีเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ได้อุดหนุนกันอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเอ้ยพี่แพนมาลองทำมาทำร่วมกันไหมอะไรเงี้ยค่ะแพนก็อยากทำกับน้องเป็นสไตล์ในแบบที่เราชอบ เพราะอะไรที่เราชอบ มันจะทำออกมาได้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับ Teddy House ตุ๊กตาหมีอะไรเงี้ยมันก็ยังคงอยู่เป็นเรื่องราวที่อยู่รอบๆตัวเราเสมอค่ะ
อืมเหมือนคอลเลคชันใหม่กำลังจะออกใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ต้นเดือนหน้า
คริสต์มาสกำลังอุ้ยทำไมรู้ <laughs> เร็วยิ่งกว่าส่องอยู่
พอส่อง
อยู่
ต้นเดือนหน้าคอลเลคชันคริสต์มาสกำลังจะมาค่ะ
เออ
ใครที่พร้อมเดินทางท่องเที่ยวก็มีให้ได้เลือกเยอะแยะเลย
อืมคือเหมือนธุรกิจเสื้อผ้านี่แทนอีกหนึ่งความตั้งใจเนาะ
จริงค่ะ แต่มันก็ไม่ง่าย คือแพนว่าทำหยิบจับทำอะไรสักอย่างมันไม่ใช่ง่ายเลย
อ่าอ่าอ่า
แต่เพียงแต่ว่าเราก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ได้มาเจอน้องๆที่เขามีพลังมีไฟในการทำอะไรเงี้ยค่ะ และเป็นความชอบของเราด้วย
อืม
ก็เลยลองทำด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งน้องๆเขาก็ตั้งใจทำมาก
อืม
จนเรารู้สึกว่า
อืม
โหถ้าน้องทำขนาดนี้เราก็เต็มที่เราก็ดีใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ละคอลเลคชันแพนลง detail ลง detail มันไปมากน้อย
เออ
detail คือเราก็จะใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปในคอลเลกชันอะไรเงี้ยค่ะ
ขนาดไหน
แล้วก็เรื่องของผ้าเรื่องของอะไรเงี้ยก็มาเรียกมาเจอกันตรงกลาง ระหว่างความเป็นแบรนด์ตลอนของน้องๆเขา
อืม อืม
เพื่อให้มันมีคนเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวเราด้วย แล้วก็เป็นแบรนด์ของน้องๆด้วยค่ะ
ได้ยังคะจะขยายไปกี่สาขาเอ่ย
อุ้ยตอนนี้น้องๆเขาขยับขยายมีพัทยามีกรุงเทพเนี่ยค่ะ แล้วก็เชียงใหม่หลาย ๆ ที่ก็เดี๋ยวรอติดตามได้หรือใครสนใจอันไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะรีบรีบแพ็ครีบส่งให้อย่างรวดเร็ว
อืม
เป็นคุณลูกค้ามาก่อนไงเราเลยรู้ว่าเราซื้ออะไรเราก็อยากได้ของเร็ว
อ่า
ถ้าอยากได้ก็ต้องไปซื้อไปลองอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพยายามจะเอาสิ่งเหล่านี้ให้ตอบโจทย์คนที่เขาเป็นคุณลูกค้าเหมือนกัน
นี่คือสิ่งสุดท้ายของปีนี้ปีหน้าวางอะไรไหมคะ
ค่ะ ปีหน้าเหรอคะ ก็มีโปรเจกต์ที่เป็นซีรีส์ที่จะเตรียมตัวถ่ายทำต่อเนื่องค่ะ
อ่า
ก็เป็นเรื่องใหม่เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าเริ่มกันใหม่
เออเออธุรกิจ
มีอีกหลายอย่างค่ะ
งานการไม่เคยหยุดเลยนะ
นะคะ หยุด
เออ
แพน
ไม่ได้เลย <laughs> สนุกค่ะสนุกก็ขอให้เป็นอีกปีที่เราเนาะมีความเคลื่อนไหวตลอดค่ะ
เออหลายคนยังแซวอยู่ตลอดแหละทำงานเหมือนร้อนเงิน ร้อนไหมคะ
หยุดไม่ได้เลย <laughs> ทำงานแล้วก็ไปออกกำลังกายตีกอล์ฟไงแล้วก็ไปทำธุรกิจไปอะไรคือมันก็มีเรื่องอะไรที่เราอยากทำมากมาย
เออ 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 อ่า
มีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เป็นครอบครัวใหญ่ เราก็รู้สึกว่าการที่เราอยู่รวมกันเยอะๆมันก็เนาะมันก็ต้อง
อืม
ได้ดูแลกันอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และหลานกำลังโตด้วย
อืม เออฝั่งพี่หมีเขาไม่ได้เบรกใช่ไหมว่าพอบ้างเถอะงานเงินแล้วเออ
ค่ะ พี่หมีล่ะคะพี่หมีก็วิ่งไม่แพ้กันเลย <laughs> ลุงกับป้าไม่หยุดเลยก็เรียกว่ามีความสุขกันทุกวันค่ะ
เออ อืมเพราะว่างานทั้งคู่
ฝั่งนู้นไม่มากัน
ใช่ใช่
อืม
ไม่ทิ้งโอกาสที่อะไรใหม่ ๆ ที่จะเข้ามากันค่ะ
เออ
โอเคขอบคุณครับแพ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
น
เสิร์ชนิดนึงค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
แพนดูแลตัวเอง ดูหุ่นแพนก่อน
ชุดมันบังคับ
ให้ตายเหอะ
สองอันดา
ไม่แบบ
พี่แฟนจากกล้องนี้หน่อยนะหนึ่งสอง